รับบทเป็นเฮียห้างครับเป็นคนจีนที่มีครอบครัวทำไร่ยาสูบอยู่แล้วก็มีลูกอยู่หกคนเป็นพ่อที่ค่อนข้างจะเจ้าระเบียบเข้มงวดตามวิถีของครอบครัวคนจีนทั่วๆไปนะครับ
ผีเข้า มึงไอ้ผีเข้า
เป็นลูกคนที่สองของบ้านครับน้องชายของพี่ณเดชน์เนื่องจากพี่ณเดชน์เขาต้องไปรับราชการแล้วก็หายไปสักพักเราเลยต้องมาเป็น the แบกแทนก็เลยต้องมาดูแลน้องดูแลครอบครัวด้วยความที่เราเป็นลูกคนที่สองแต่ทำไมเราต้องมาทำหน้าที่เป็นพี่ชายคนโตแทนเขาโดยที่เขาหนีไปใช้ชีวิตที่เขาอยากทำได้อะแต่เราไม่ได้ทำ
กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านมึงกูคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกอีนี่ สนุกชิบหาย
รับบทเป็นยอดนะครับ ยอดก็จะเป็นลูกคนที่สามของบ้านนี้ character ของยอดก็จะมีความไม่ได้มุทะลุเหมือนพี่ยักษ์ไม่ได้เครียดเครียดเหมือนพี่ยศ แต่จะมีความตลกเฮฮาให้ feel คล้ายๆชาวบ้านหนึ่งของเรื่องนะครับเป็นเหมือนตัวที่คอยแบบสงสัยเป็นตัวที่คอยตั้งคำถามกับเรื่องตรงหน้า
นั่นนั่นใช่แยมหรือเปล่าพี่ยอด
บทสวดนี้มาทีไรเนี่ยมันจะเกิดเรื่องราวของความหลอนขึ้นมาตลอดทุกครั้งที่บทสวดมาเนี่ยมันก็จะต้องเกิดเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวเสมอ
อย่างเวลาเข้าซีนกับพี่แบร์คือชอบมากเพราะว่าเป็นคนที่เล่นสุดใส่สุดอย่างมีซีนหนึ่งที่เหมือนกับว่าจะต้องปลุกตัวเองเพราะว่าได้ยินเสียงสวดนี้ธี่หยดโดยวิธีการปลุกก็คือเอามือไปลนไฟพี่คุยกับพี่แป๊บก็บอกว่าเออไม่ต้องลนจริงก็ได้นะก็เอาไว้สูงๆก็ได้แต่พี่แบร์ไม่ครับเอามือแทบจะเอาหน้าไปจ่อไฟอยู่แล้วคือเราทุกคนแบบเกรงมากอยู่หลังมอนิเตอร์คือเกรงมากว่ากลัวว่าตะเกียงอ่ะมันจะหกลงมาการแสดงของเขามันสุดยอดจริงๆ
อย่างแรกเลยได้ความกลัวแน่ๆสยองแน่ๆแต่ส่วนที่ผมอยากให้โฟกัสจริงๆมันคือความอบอุ่นความรักของพี่น้องในครอบครัวการดูแลกันใครมีปัญหาก็ support คนนั้นอะไรเงี้ยมันจะได้มวลความอบอุ่นตรงนี้ไป
อยากจะฝากภาพยนตร์เรื่องธี่หยดนะครับเป็นโอกาสที่ดีที่ทุกท่านจะได้เห็นเรื่องเล่าเหล่านั้นเนี่ยบนจอภาพยนตร์ก็พยายามตั้งใจทำงานในการถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ออกมาได้อย่างเต็มที่อยากให้ทุกท่านไปชมกันในโรงภาพยนตร์ครับ
ธี่หยด วันนี้ในโรงภาพยนตร์